เนี่ยกว้างมากๆนะครับเพราะว่ามีลูกค้าซื้อไปนะครับผมนะเอาไปทำอะไรบอกเลยว่าเอาไปเก็บจักรยานครับผมนะเขาเก็บจักรยานสองคันนะครับผมไว้ที่ในตัวรถนะเพราะว่าแบบเขาเหมือนไงแบบ สายไบค์อะนะชอบปั่นจักรยานนะครับผมก็ซื้อของเราไปก็ไปเก็บจักรยานนะครับผมนะปั่นคู่กับแฟนของเขานะครับก็โอเคครับผมนะคุ้มนะคุ้มใช้ได้คุ้มเลยโอ้ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะลูกค้าเก่าเขาน่าจะชอบสีแดงครับติดแดงอีกแล้วแล้วก็คันนี้นะครับผมบอกเลยไมล์แสนหนึ่งเท่านั้นนะครับไมล์แสนหนึ่งเท่านั้นนะคุ้มมากๆนะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบห้า นะคุ้มมากๆนะครับ โอเคเมื่อกี้มีพลายกระซิบบอกมานะครับผมถ้าฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ไม่เกิน เก้าพัน บาทนะครับผมก็อยู่ประมาณ แปดพัน แปดพัน นะครับผมประมาณนี้นะครับ แปดพัน กลางๆไปปลายๆนะไม่เกิน เก้าพัน นะครับมีคนบอกมานะครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะถ้าสนใจที่ติดต่อนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมผมกอล์ฟประดับยนต์อีกแล้วนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชมคันนี้นะครับผมนะเป็น Honda HR-V นะครับนะปี สองพันสิบห้า นะครับตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับผมนะราคาของเรานะครับที่ขายอยู่ตอนนี้ก็คือ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมนะถ้าใครสนใจรีบติดต่อมานะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับแล้วก็เด็ดๆเลยนะครับนะสำหรับเดือนพฤษภานะครับดาวนะครับผมนะจองไม่ได้ดาวดิจองเออจองนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมนะรับส่วนลดกลับบ้านไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมนะถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรานะครับนะก็เดี๋ยวมาดูสภาพคันนี้นะครับผมนะว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับนะแล้วก็มีตรงไหนต้องเช็คต้องนู่นตรงนี้ต้องนั่นหรือเปล่านะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มของเราวันนี้นะครับผมนะนี่อาจจะดูแบบโลนๆนะอ่าจริงๆแล้วอ่าลูกอ่าคันเก่านะครับลูกค้าคันเก่านะเขาไปติดไอ้นี่มานะครับเป็นโลโก้สีแดงนะครับผมนะแล้วผมมองดูว่ามันไม่ค่อยโอเคนะผมก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโลโก้เดิมแล้วกันนะเป็นสีสีโครเมียมเหมือนเดิมนะไม่ใช่สีแดงนะครับผมนะที่ลูกค้าติดมามันดูจะแบบว่าไม่ค่อยโอเคอะนะ แล้วก็ผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนี่ถือว่าโคตรคุ้มนะครับคุ้มมากๆนะครับผมนะนอกจากราคาจะถูกแล้วนะครับผมนะแล้วก็ได้สีเดิมไปด้วยนะครับผมนะคันนี้ผมบอกเลยว่าสีเดิมทั้งคันนะครับผมนะ ลูกค้าดูแลค่อนข้างดีนะครับนี่เดิมนะครับนี่ นี่กันชนนะครับเดิมๆเลย อ่าฝากระโปรงเดิมๆนะครับนี่ไฟใสๆเลยนะครับผมนะเปิดทีแสบตานะครับผมนะคนข้างหน้าด่าด้วยนะครับผมนะโอเคมาดูด้านข้างนะครับผมมาดูด้านล้อดูด้านยางกันบ้างนะครับ นะ ล้อล้อต้องทำนะครับแม็กต้องทำนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นยางขอบสิบเจ็ดนะครับผมนะรหัส สองหนึ่งห้าครับห้าห้าสิบเจ็ดนะครับผมนะเป็นปีสองพันยี่สิบนะครับผมนะก็ยังใช้ได้อีกนะครับผมนะปีสองปีเลยทีเดียวนะครับโอเค โอเคนี่นะครับนะก็ลูกค้าส่วนใหญ่นะเวลาผมถ่ายคลิปเวลาผมอะไรพวกนี้นะก็กระจังหน้าอะไรพวกนี้กระจังหน้าฝากระโปรงหน้าอะไรพวกนี้นะครับจะเจอแบบพวกเศษอ่าเศษสะเก็ดหินนะครับผมนะพวกนู่นพวกนี้ต่างๆนะครับผมนะแต่คันนี้ไม่มีนะครับผมนะผมพูดเลยว่าคันนี้ขับในตัวเมืองนะครับผมนะเป็นรถขับในตัวเมืองนะครับนี่ปกติจะเจอนะพวกเศษสะเก็ดหินนะแล้วก็อ่าพวกแมลงมาลงแมลงอะไรพวกนี้จะเจอนะครับผมแต่คันนี้ไม่มีนะครับอันนะอันนี้เป็นรถขับในตัวเมืองโอเค ก็มาเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะครับนี่เดิมๆนะครับ แผ่นเหล็กเดิมๆบางๆนะครับผมนะเหล็กเดิมๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้ให้มีอ่ามี Smart Entry มาให้ด้วยนะครับผม เดิมๆมาเดี๋ยวผมพูดรูปโฉมหน่อยคุ้นๆไหมรูปโฉมหน้าคุ้นๆไหมครับมันจะเหมือนกับอ่า พวก Honda Civic นะครับผมนะเอา Civic นะครับมารวมกับ ซี อาร์ วี นะครับผมนะจะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนะ Honda HR-V คันนี้นะครับก็จะเป็นแบบรถครอบครัวกึ่งสปอร์ตหน่อยนะครับนะก็ขับได้นะครับผมขับดีนั่งสบายนะครับอ่าเครื่องนะครับผมนะเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Honda Civic เลยนะครับผมนะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมนะโอเคนี่เดิมๆนะครับ เหล็กเดิมๆนี่ดูไฟท้ายนะครับไฟท้าย ไฟท้ายเดิมๆเลยนะครับใสด้วยนะไฟท้ายใสเดิมๆนะครับข้างบนก็มีหางฉลามมาให้นะครับเป็นเสาวิทยุนะ จนเดิมๆนะครับแล้วก็ โลโก้นี่ก็รอเหมือนกันนะครับผมก็สั่งไปแล้วนะครับเอาสีเดิมมาเหมือนกันนะครับลูกค้าเขาไปติดสีแดงมานะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว้าวส่วนท้ายด้านในนะครับกว้างมากนะด้านในกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่เดิมๆเลยนะน้องปีเตอร์ก็มีนะออกมาก่อนลุกไปชิวชิว ไป <laughs> นะโอเคท้ายเดิมๆนะครับผมนะไม่มีชนไม่มีตัดต่อไม่มียุบเลยนะโอเค มาดูด้านบนนะครับส่วนของฝาท้ายนี่หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีถอดหัวน็อตเดิมไม่มีถอดนะครับแล้วก็ ซีลนะครับซีลเดิมเลยซีลเดิมนะครับนี่ไล่มาเลยนะไล่ไปไล่ไปนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ค ครบเหมือนเดิมนะครับผมพูดหน่อยเพราะหัวน็อต Honda นะครับส่วนมากเขาใช้เป็นหัวน็อตสีนะเขาจะใช้เป็นหัวน็อตสีนะครับพวกนี้ต่างๆนะเขาใช้เป็นหัวน็อตสีนะครับหัวน็อตลอกเป็นเรื่องปกตินะครับมันแบบรถมันก็หลายปีแล้วอ่ะห้าปีหกปีแล้วนะ อ่าที่สังเกตได้จริงๆนะครับจะเป็นเหลี่ยมนะครับผมนะจะเป็นความคมของหัวน็อตนะครับว่าเคยถอดหรือเปล่านะครับผมเคยถอดหรือเปล่าเคยแกะหรือเปล่านะ โอเค แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มจริงคุ้มมากนะครับเพราะว่า เดิมๆนะครับคันนี้รถเดิมๆเลยนะ โอเคมาต่อฝั่งซ้าย นะครับเสียงเหล็กเดิมๆเลยนี่เคาะ เหล็ก แน่นนะเหล็กเดิมๆเลยนะครับ หลังคา หลังคาเดิมๆเลยบางมากนะครับ เนื้อเหล็กบางมากแล้วก็คันนี้ก็จะมีติดอ่ากันสาดเพิ่มไปนะครับโอเคไฟเลี้ยวมีนะครับตรงกระจกเดิมๆเลย คุ้มนะผมบอกเลยพูดไปผมพูดเลยนะใครได้ไปคันนี้โคตรคุ้มนะครับโอเคก็ภายนอกประมาณนี้นะครับคันนี้ไม่มีเก็บสีนะครับก็จะมีทำแม็กนะครับผมที่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในนะครับผมนะว่าคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะครับป่ะโอเคครับมาต่อกันที่ภายในนะ โอ้ดูจากสภาพเบาะแล้วนะครับ มีเสริมฟองน้ำหนึ่งนะฝั่งคนขับนะครับผมเสริมฟองน้ำหนึ่ง พวงมาลัยไม่มีนะครับหัวเกียร์ไม่มีนี่สังเกตดีๆนะครับอ่าเบาะสองตัวนี้นะครับระหว่างนี้นะครับมีคนขับนะมีคนขับมีคนนั่งบ่อยนะครับผมนะแล้วก็มาฝั่งซ้ายนะครับฝั่งคนนั่งนะครับไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีอะไรเลย ผมกล้าการันตีเลยก็เดาๆไปบอกเลยว่าน่าจะเป็นรถขับเดี่ยวนะครับผมนะก็น่าจะแบบ หาแบบสาวๆมานั่งด้วยก็ดีนะครับผมนะจะได้แบบช่วยๆกันนะครับผมนะโอเค ก็มีเบาะเสริมฟองน้ำหนึ่งนะครับ นี่แค่นี้เลยนะ ภายในที่ต้องทำนะครับ เสริมฟองน้ำหนึ่งนะครับ ข้างบนแน่นอยู่ข้างล่างมีเสริมนะครับ พวงมาลัยปกติโอเคมานี่เห็นไหม รางเกียร์นะครับ เหมือนของอะไรเหมือนของ Civic เลยนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ ว่าคันนี้ให้ออปชันภายในอะไรมาแบบเพิ่มเติมบ้างนะครับ โอเค มาครับมาดูที่ภายในนะครับผมนี่โอ้ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะลูกค้าเก่าเขาน่าจะชอบสีแดงครับติดแดงอีกแล้ว แล้วก็คันนี้นะครับผมบอกเลยไมล์แสนหนึ่งเท่านั้นนะครับไมล์แสนหนึ่งเท่านั้นนะ คุ้มมากๆนะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบห้า นะ คุ้มมากๆนะครับ โอเค เมื่อกี้มีพลายกระซิบบอกมานะครับผมถ้าฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ไม่เกิน เก้าพัน บาทนะครับผมก็อยู่ประมาณ แปดพัน แปดพัน นะครับผมประมาณนี้นะครับ แปดพัน กลางๆไปปลายๆนะ ไม่เกิน เก้าพัน นะครับ มีคนบอกมานะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะ ถ้าสนใจที่ติดต่อนะครับผมหรือว่า ยังไงดีอะถ้าแบบมีลูกค้าคนไหนนะครับ ที่แบบว่ากำลังหารถนะครับผมนะแล้วอ่าสไตล์อย่างนี้กึ่งสปอร์ตหน่อยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ แตกต่างกันไม่เยอะนะครับ ระหว่างตัว หนึ่งจุดแปด อี ตัวนี้นะครับ กับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับนะต่างกันไม่เยอะนะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด อี ก็จะมีอ่า paddle shift มาให้เหมือนตัว อี แอล เหมือนกัน ที่แตกต่างกันก็คือ หนึ่ง นะครับเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าตัว E จะไม่มีมาให้นะครับ แต่ตัวท็อปจะมีมาให้นะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นซันรูฟนะครับ จะเป็นซันรูฟนะครับที่ว่าตัวท็อปจะมีมาให้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็มีพวงมาลัย multifunction นะครับ ต่อบลูทูธได้มี cruise control นะครับ มี paddle shift ให้เล่นนะครับผมแล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับผมนะ เป็นหน้าจอดิจิตอลสวยๆเลยเก๋ๆนะครับ แล้วก็กล้องถอยนะครับที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับ Honda ส่วนใหญ่จะให้มาทั้งเกือบอ่าไม่ใช่ทั้งหมดเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผมนะแบบรถปีใหม่ๆที่ผ่านมานะครับ Honda จะให้กล้องหลังมาหมดเลยนะครับนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับด้านหน้าไม่ค่อยมีอะไรแบบหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ของมาครบถ้วนนะครับ ที่ต้องใช้โอเค ใช่ใช่มัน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 เหมือนมันเหมือนนั่งซีวิกใช่ป่ะแล้วพวงมาลัยมันแบบของ ซี อาร์ วี อะนะนั่งแบบพวงมาลัยของ ซี อาร์ วี กว้างๆของ ซี อาร์ วี อย่างเงี้ยคือแบบมันรถฟิวชั่นอะนะครับเป็นรถฟิวชั่นกันก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยมากๆเลยนะ ได้ทั้งกึ่งสปอร์ตด้วยนะครับ ได้ครอบครัวด้วยนะ อะไรอีกนี่นี่ใช่ใช่นี่นี่เห็นป่ะพวก power outlet พวก ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เหมือนของไอ้นี่เลย Honda Civic นะ แรกๆมาผมบอกเลยว่าหาไม่เจอเหมือนกันนะครับ ต้องมุดนะ นี่แอร์ โอ้โห ผมชอบมากเลยเนี่ยฝั่งคนฝั่งคนนั่งเนี่ย เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบนะครับ ผมบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบนะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะ ไม่มีคนนั่งใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งเองนะครับ ไม่ต้องห่วง โอเค ก็มีที่พักแขนมาให้นะครับ อ่า มีหมอน อ๋อ แต่ไม่มีแอร์หลังมาให้นะ ก็กึ่งๆนะครับ ไม่ใช่ เอส ยู วี อ่า ไม่ใช่แบบรถครอบครัวแบบเต็มตัวสักเท่าไหร่นะ ก็ด้านหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าพับเบาะไปเนี่ยกว้างมากๆนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าซื้อไปนะครับผมนะ เอาไปทำอะไร บอกเลยว่าเอาไปเก็บจักรยานครับผมนะเขาเก็บจักรยานสองคันนะครับผมไว้ที่ในตัวรถนะ เพราะว่าแบบเขาเหมือนไงแบบ สายไบค์อะนะชอบปั่นจักรยานนะครับผมก็ซื้อของเราไปก็ไปเก็บจักรยานนะครับผมนะปั่นคู่กับแฟนของเขานะครับก็โอเคครับผมนะคุ้มนะคุ้มใช้ได้คุ้มเลยนะเก็บกระเป๋าเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นได้หมดนะครับแล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ขายของออนไลน์ บรรจุของได้หมดนะครับผมนะได้เยอะด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเบาะรถไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับแต่ผมก็นั่งไปแล้วแหละนะสภาพเดิมๆเลยนะครับอ่าฟองน้ำไม่มียุบไม่มียวบนะหนังแทบไม่ยับเลยนะครับนะสำหรับด้านท้าย นะโอเคปรับได้ไหมปรับไม่ได้นะครับนี่อ่ามีดึงได้เหมือนกัน โอเคก็เดี๋ยวเรามาสอนพับเบาะนะครับก็ไม่ยากครับนี่ กดนี่เลยง่ายๆครับ นะกดได้เลยนะครับนี่อ่ากดไปเลยง่ายๆนะครับ เห็นไหมกว้างไหมล่ะนอนได้นะจริงๆนอนได้เลยนะครับสำหรับด้านท้ายนะเอาฟูกมาปูแล้วนอนได้เลยนะครับ กว้างกว้างกว้างมากโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่หน้าห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้ service อะไรไปบ้างหรือยังนะครับไป โอเคครับมาต่อที่หน้าห้องเครื่องนะ มาอย่างแรกนะครับผมนะหัวน็อตเหมือนเดิมนะครับผมนะสังเกตหัวน็อตนะครับนี่เดิมๆเลยนะ นะครับแล้วก็ ซีล จิกซีลดูนะครับจิกซีลดูนี่เดิมๆเลยนะครับ นี่มีกิฟมาให้ด้วยโอเคไม่เป็นไรนี่ใส่ไป นะครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็สังเกตอ่ารอนสันต่างๆนะครับผมนะนี่พวกตะเข็บต่างๆนะครับพวกเม็ดอาร์คต่างๆแล้วก็ของ Honda นะครับสติกเกอร์เยอะมากๆนะครับมอกอ่าสติกเกอร์เตือนนะครับอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็น อ่า คิว อาร์ code เลขตัวถังนะครับ นะตรงนั้นจะเป็น คิว อาร์ code เลขตัวถังนะครับก็สามารถไปเช็คกันได้นะครับโอเคมาแล้วก็มาดูด้านล่างนะครับหน้าห้องเครื่องกว้างมากๆนะครับนะสังเกตคานขาไฟทั้งสองด้านนะครับ อ่าสังเกตขาไฟคานทั้งสองด้านแล้วก็จุดแต้มนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะจุดแต้มยังอยู่เหมือนเดิมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูของเหลวกันครับว่าน้ำมันเครื่องคันนี้ถ่ายไปหรือยัง นะ โอเค อันนี้ดูดูจากดูจากคร่าวๆดูจากสภาพแล้วน้ำมันเครื่องใสอยู่นะ น้ำมันเครื่องใสอยู่นะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมานะครับผมนะโอเค ก็คันนี้ก็มีสวิตช์ของเหลวไปพร้อมแล้วนะครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ช่วงล่างเราเช็คให้หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลือแค่ ล้างรถนะครับผมนะยังไม่ได้ทำการอ่าบิวนะครับผมนะ โอเคก็ จบนะ นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับผมติดต่อมานะครับ Honda HR-V คันนี้นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับผมราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบติดต่อมาครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะผมสำหรับโปรเดือนหน้าแรงมากๆนะจอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนะรับกลับบ้านไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเราด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ